เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงค่ากลางตัวสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ที่ขอเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือ ค่ากึ่งกลางพิสัยค่ะ ก็ภาษาอังกฤษนะคะก็คือ mid range สำหรับค่ากึ่งกลางพิสัยเนี่ยนะคะ ก็เป็นค่ากลางที่หาได้ง่ายสุดๆค่ะ ง่ายมาก วิธีการหานะคะก็คือเอา x max บวก x min หารสองค่ะ พูดง่ายๆนะคะก็คือให้เราดูข้อมูลทั้งหมด เสร็จแล้วก็ดูว่าอันไหนมากสุด อันไหนน้อยสุดเอามาบวกกัน แล้วก็หารด้วยสอง จบเลยค่ะสำหรับค่ากึ่งกลางพิสัย ซึ่งสำหรับค่ากึ่งกลางพิสัยเนี่ยนะคะ ก็มีข้อดีก็คือทำให้เรารู้ลักษณะข้อมูลแบบคร่าวๆ แล้วก็เป็นวิธีการที่เสียเวลาหาน้อยมาก เพราะมันก็ดูน่าจะน้อยเนาะ เพราะว่าก็ดูแค่เอามากสุดบวกน้อยสุดส่วนสองเท่านั้นเอง อ่า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับค่ากึ่งกลางพิสัย ทีนี้เราก็จบแล้วนะคะสำหรับในส่วนของค่ากลาง ค่ากลางที่เราเรียนกันในบทนี้เนาะก็เรียนกันหกตัว ค่าแรกที่เราเรียนกันเนาะก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเลขค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็นค่ากลางที่ได้จากการเอาข้อมูลทุกตัวมาคิด อาจจะมีข้อเสียหน่อยก็ตรงที่มันเสียเวลา แล้วก็อาจจะทำให้ถ้าสมมติว่าข้อมูลมีลักษณะแบบมากค่ามากหรือว่าค่าน้อยโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบไม่เข้ากลุ่มกับคนส่วนใหญ่ ไม่เข้ากลุ่มกับข้อมูลส่วนใหญ่อย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตอะกลายเป็นค่ากลางที่ไม่ดีได้ ซึ่งถ้าสมมติว่ามันดันมีข้อมูลแบบนั้นโผล่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปใช้ค่ากลางตัวถัดมาแทนนั่นก็คือใช้มัธยฐานแทน เพราะว่ามัธยฐานเนี่ยเขาจะเลือกข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันมีข้อมูลอะไรที่โผล่ขึ้นมาแบบข้อมูลเยอะขึ้นเยอะมากๆโผล่ขึ้นมาสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยมีผลต่อค่ามัธยฐานเท่าไหร่ เพราะว่ามัธยฐานมันดูที่ตำแหน่งตรงกลางอยู่แล้ว มันก็เลยไม่มีผลนั่นเอง ส่วนค่ากลางตัวที่สามที่เราเรียนกันนะคะ ก็คือฐานนิยม สำหรับฐานนิยมเนี่ยก็เป็นค่ากลางที่เขานิยมใช้กับพวกข้อมูลเชิงคุณภาพ เพราะว่าข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นข้อมูลที่แบบเอาไปคำนวณต่อไม่ได้เท่าไหร่ ส่วนค่ากลางตัวที่สี่ที่เราเรียนกันเนาะก็เป็นค่าเฉลี่ยเรขาคณิต สำหรับค่าเฉลี่ยเรขาคณิตนะคะ ก็ เขาส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาไปใช้กับข้อมูลที่มีลักษณะเบ้ขวา เบ้ขวาก็คือข้อมูลที่ มี ข้อมูลที่แบบมีค่าน้อยมากปรากฏอยู่ แต่ว่าวิธีการคำนวณของค่าเฉลี่ยเรขาคณิตเนี่ยมันจะต้องคิดเลขเยอะมาก แล้วก็ต้องถอดกรณซึ่งยุ่งยากมากถูกไหม เขาก็เลยใช้ค่าล็อกเข้ามาช่วย แล้วก็ตัวที่ห้าที่เราเรียนกันเนาะก็เป็นค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิก สำหรับค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกเนี่ยก็ เขาส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใช้คำนวณหาพวกค่าเฉลี่ยอัตราส่วนต่างๆ พวก อัตราเร็ว อัตราการทำงานอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายที่เราเรียนกันนะคะ ก็ล่าสุดนี้เลย ค่ากึ่งกลางพิสัย อันนี้ก็มีข้อดีสุดๆก็ตรงที่มันหาได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับค่ากลางทั้งหกตัวที่เราเรียนกัน เดี๋ยวถัดไปก็จะไปขึ้นในส่วนของตำแหน่งที่ของข้อมูลกันนะคะ ก็เป็นอีกตัวอย่างเอ่อเป็นอีกหนึ่งอันที่เราควรจะ รู้ไว้เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล โดยพื้นฐานนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
สองกำลังหนึ่งแบบนี้ ที่มาอีกรอบหนึ่งเนาะ เอาให้คุ้นที่มาไว้ แล้วก็เรามาเข้าใจมันแล้วก็ทำ แบบถ้าลืมให้ ย้อนกลับมา ถ้าสมมติเราจำไปเลยจำอย่างเดียวเลย ตอนที่ลืมอย่างเงี้ย มันก็จะนึกไม่ออกไง เพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไปหรือว่าอยู่ในห้องสอบก็คือลืมก็ลืมไปเลยอย่างเงี้ย
ทำได้หมดถ้าสดชื่น
ไปด้วยโอเคป่ะแล้วก็สุดท้ายก็โอเคจำเพื่อให้มันเร็วขึ้น ไหนก็มีความเข้าใจด้วยเนาะ